เบิ่งหลังนี่ ถืกบ่ โอ้ ถืกอยู่ คือบ่เต้นวะตัวนี้ นี่ นี่เนาะ นี่ นี่ คือก็สิเมื่อยเต้นเนี่ยนี่ โอ้ ตัว เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ นี่ก็ตัวบักใหญ่ โอ้ นะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้ย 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 ยัดมือ ยัดมือ นี่ ปาโธ่ โอ้ บักใหญ่ตัวนี้ ใหญ่เบิด โอ้ย โอ้ย บ่มีเล็บพี่น้องเอ้ยนี่ เล็บมือลุงใหญ่ก็แต่อันดำนาแต่กี้พุ้น นี่เขียนบ่เลย ยังบ่ป่งอยู่เนาะ
เปิดภาพออกมา สิค่ำแล้ว
ค่ำแล้วจะไปใส่เบ็ดนี่
ใส่เบ็ดกบอ่ะ
เออ เบ็ดกบ
เบ็ดกบอีกแล้ว
ใส่เบ็ดกบ
เที่ยงค่ำๆ ค่ำ
ตอนแลง มันแดดมันนี่ไป
ไป
มาหาเลาะเบิ่งก่อน
น้ำยังหลายคือเก่า
มีน้ำคือบ่แล้ว
น้ำคือเก่าเลย โอ้ คนหลายเลยนี่
บ่มีน้ำนะ
แดดแก่ๆ
จะเป็นเหตุตาให้นะ
ผู้ทั้งผู้ วิวงามขนาด
หมาน้อยก็มานำได้
ใช่ ผู้ไปแล้ว <coughs> ใช่ บ่อนมันบ่มีน้ำนะ
ไปบ่อนมันบ่มีน้ำ บ่อนมีน้ำ
แต่มันมีแต่บ่อนมีน้ำ มันมีน้ำ น้ำยังหลายคือเก่าคือเดิม
เขียดในห้องเซี่ยวอยู่
ใส่ตัวน้อยจัก ห้องตัวน้อยอะ
บ่เอาแล้วตัวน้อย
ตัวน้อยบ่เอา
โอ้ย อันนี้แล่นนำหลัง
หมาก็เลี้ยงมาแต่ถึง
มันมานเต็มเลย
บ่นี่มานบ่
เป็นแบบนี้ กบมันเห็น 30 37
มีจักอัน
37
37บ่
ญาติบ่ใส่เดือน
ญาติ
ญาติก็บ่กินแล้วเนาะ
<laughs> อุ้ยอ่ะ
นี่เอาใส่เดือนนั่นล่อกบกะฮะ
ดอกกะเฮาบ่ตึกปลาได้เฮา ตึกปลากะเอาไปไม้มาจับเอา
ไม่มาจับ
ไม่ญาติขี้กระเดือน
ญาติกินเดือนก็ไม่กินปลาแล้วบ่ได้กินปลากินกบเลย
ไม่ได้กินก็ญาตินะหาญาติ
โอ้ย
ตุ๊กตาขี้กระเดือนเฮายังญาติ
ญาติเดือน
พอขนาดเป็นรูปมัน เป็นตุ๊กตาก็ยังญาติ มันเป็นตาญาติเลย มันกระลิบกระลิบคืองู
ญาติ
ญาติมัน
อาหารกบอะ ไป
สิมานอยู่บ่บัดพี่น้อง
รอให้
ไปเบิ่งกันเลย
มื้อแลงไปเด้มันจังสิฮู้ว่ามาบ่มา
จะใช้ทำมาหนึ่งบ่จ้ะ
มาหยังมันมืด
เหมือนกาม ไต่โคมไต่ไฟ
โอ้โคมันเดียว
นี่มากระแลนโอ้ยตำแข้งข่อย
มื้อเช้า มื้อเช้ากับมื้อแลง กบมันกินมื้อแลงได้จะพันนะ
1,000
สามเนาะ ปลาเข้ากบมันก็แปลงเอา เหยียบ ให้กบเห็น
เดี๋ยวมันกบมันเห็นบ่ ต้องบ่มีน้ำบ่พอ
ต้องบ่มีน้ำต้องน้ำก็ต้องมีอยู่ครึ่งนึง
เนี่ยหมากะเว้ย
ถ้าบ่มีน้ำมันดีใส่บ่ได้อีกเด้
โอ้ยหมากะกินขี้ดินพ่อ หมากินขี้ดิน
อยาก
<laughs> อยาก เขาให้กะให้กินอยู่กะกินขี้ดิน บรรยากาศ แดดอ่อนๆแดดแก่ๆ
อ่อนยามมื้อแลงอะ
ว่ากันงามขนาดแกสีขาวเฮียนไหนได้นี่
มื้อใด
วันที่25บ่
ที่สหบ่
ที่25ใกล้แล้ววันที่24ก็พาเฮาลงตลาดโลด
ตลาดไทย ชื่อหยัง
ไปซื้อปุ้มซื้อซอ แต่บ่มีเงินหรอกขาย มีเงินอยู่เนาะ
ขายหยัง
ขายเขาจนเพิดเหล้าเลยนี่
ขายเขาเบิดเลยสิขายบ่อีกบ่
ก็ได้เงินจากขายเขาอะ
เขาก็ขายเลย ขวดขี้ตมมาใส่ขี้ตมหมาน มักลิ้นเนี่ยขี้ตม
ไปทางได้บ่เนี่ย
เนาะ แถวมีน้ำเนี่ย
ดูทางเก่าพู ทางผู้ น้องปุ่นจะมาอยู่จัก เฮ้ยแม่อีฟอจับเป็นแต่ย่านใช่
ย่านเนาะ
<laughs> ย่านขี้กระเดือน
ตัวใหญ่ครับ
ไปขี้มันกับบ่แพ้เขาดอกย่านคือกัน ย่านที่สุดยังไง
ตัวใหญ่ที่กบให้มัก
ขี้กระเดือน
ใหญ่ที่กบให้มัก
ย่านนะย่านขี้กระเดือน เวลากินปลากระยามันย่าน
ย่านก็ดี ผมก็ได้กินกบอยู่แล้ว
เขาก็บ่ได้กินกบอยู่ เขาบ่ได้อยาก แล้วเขาก็บ่กินนะ
เอ๊ะบ่จักแซ่บ
มันสีแสบหรือบ่แสบเขาก็บ่กินนะ หนูเขายังบ่อยากกินเลย
โอ้ยังหลายเลยเนี่ย
หมดหลายบ่ ตอนแรกจะสิถ่ายคลิปมาเบิ่งดูดิ
อืม
แต่เขาก็นอนอยู่เฮือนถ่า ขี้เดือนมันพัน
หลาย
อีกก็เงียบหลายฮะ ย่านเลย นี่มันยังดิ้นในมืออยู่
เนาะมันบ่ดีก็กบบ่กินนั่นแหละ
เอ้ยอันนี้ ย่านเด้ ปลากวนนะไหมโอ้มุดครบมุดครบ มุดหลายเท่าไหร่ คันเด้
ไปเมื่อไปบั่นไป
แตงหน่อย ฮะ
เมื่อบั่น
เมื่อไร
เร่งข้อเสียต่อ
โอเคโอเค
เอาเมื่อเลยของเลย
โอเค หาเมื่อก่อนเด้อสะ
เออ
ไป ลุงใหญ่เพิ่นบอกให้เมื่อ
ถ่ายเมื่อเลย
เฮ้ย
เมื่อเลยป้าเมียน
โอเค ตอนแรกกะสีมาต่อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็พอประมาณนี้เนาะ ถ้าตอน ประมาณค่ำๆลุงใหญ่กะสี มาต่อคลิปให้พี่น้องเนาะมาเบิ่ง เนาะพี่น้องว่าเราสีหมานแค่ใด ได้ตัวน้อยตัวใหญ่ไปเบิ่งเนาะพี่น้อง สีมานอยู่บ่ ถ้าตอนแรงกะเบิ่ง แดดแก่ๆอ่อน โอ เค ใกล้สิเปิดเทอมแล้วพี่น้อง น้องซิมี่กับบ่ได้มาจับกล่องให้ ลุงใหญ่คือเก่าคือเดิมแล้วป่านนี้ สิเข้าโรงเรียนแล้ว เท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ่าตอนแลงเนาะ ถ่าตอนแลงมาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ โอเค ประมาณนี้แหละ
พอตกค่ำแล้วก็เริ่มลงมาแล้วพี่น้องเนาะ มายามเบิ่ง มานี่ก็ได้เป็นคันที่สามแล้ว ยังบ่เห็นถืกอยู่ นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ โดนแล้ว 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 อย่าฟ้าวหลุด อย่าฟ้าวหลุด อย่า อย่า อย่าหลุดเด้ คันที่สาม ได้เลย โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนะ ก็ยามแลง หาอยู่หากิน ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย กบเขียด มีเอฟซีเพิ่นบอกว่าให้หักขาน้อยเพิ่นนะ สิทำตามเพิ่น หักขาน้อยเอา ลุงใหญ่เอ้ย มันจั่งบ่ตายว่าซะ มื้อนี้มีเหยื่อเปลี่ยน ก็เลยเอาถุงยางมาใส่ตัวกบมาเลย ยามต่อไปอีกก่อนเนาะ ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้ ลงมาได้เลย ใครว่ามีเหยื่อเปลี่ยนมื้อนี้เนาะ ขุดเหยื่อเมี่ยนเพียบ เป็นอากาศมันแดดๆนะ ฝนคือสิบ่ตก นี่ก็เลยหาเหยื่อมาไว้หลาย ใส่เหยื่อขี้กระเดือนคือเก่า แกงหมูเพิ่นก่อน ใส่หมูเก่า เปลี่ยนแต่เหยื่อ ไป เลาะต่อ ยังหลายอยู่ หลายหลังอยู่ ยังแต่ลงมาเนี่ย ใช่ละ นี่หลังนะ บ่ถืก หลังนี้ ถืกบ่ โอ้ ถืกอยู่ คือบ่เต้นวะตัวนี้ นี่ นี่เนาะ นี่ นี่ คือก็สิเมื่อยเต้นเนี่ยนี่ โอ้ ตัว เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ นี่ก็ตัวบักใหญ่ โอ้ นะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้ย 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 ยันมือ ยันมือ นี่ ปาโธ่ โอ้ บักใหญ่ตัวนี้ ใหญ่เบิด โอ้ย โอ้ย บ่มีเล็บพี่น้องเอ้ยนี่ เล็บมือลุงใหญ่ก็แต่อันดำนาแต่กี้พุ้น นี่เหี่ยนหมดเลย ยังบ่ป่งอยู่เนาะ เอาถุงยางมาใส่มัน ขาดเลย เปลี่ยนเหยื่อก่อนบัดนี้ เหยื่อเพียบเหยื่อนี่ เหยื่อไส้เดือน เคยมีเล็บมือเนี่ย บ่มีเล็บมือ ดำนาเล็บ เจ็บเล็บมือ เล็บมือเหี่ยนตะกี้ ยังปานนี้ยังบ่ป่งอยู่พี่น้อง <laughs> ไปหม่องเก่า โอ้ เจ็ด โอ้ โอ้ มื้อเช้ามันมาเด้อ เอาอีก ไป ยามต่อไป โอ้ ถืกปลาค่อพี่น้อง ตัวนี้เหยื่อลอยตัวนี้ นั่น นี่ ใส่เหยื่อลอยตัวนี้ เอาแมงจีซอนใส่ ปลาค่อ โอ้ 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 ใส่แมงจีซอนตัวนี้ ใส่ปนกันมาเลย ปลาค่อ ปลาค่อ ใส่กบนำแล้วกะใส่ปลานำ ใส่สับปนกันมา โอ้ ปลาค่อ ฤดูนี้ฤดูหาอยู่หากินกบปลา น้องเอ้ย ดูหากะมีกิน มื้อกลาง มื้อตอนกลางเว็นนี่กะไปหาหว่านแหกับบ่าวสีลาดเพิ่น ก็พอได้กิน พอได้ ตกกลางคืนมาก็ไปหาใส่เบ็ด บัดนี้มันเบิดเหยื่อ สิใส่เหยื่อกบต่อบัดนี้ นี่ จีซอนเบิดแล้ว ได้ปลา และมื้อเช้ามาต่ออีก ตอนแลงกะสิพอประมาณนี้แหละเนาะ อยู่หากิน ตอนกลางคืนก็ใส่เบ็ดกบ ตอนกลางเว็นก็ใส่เบ็ดปลา บาดได้บาดบ่ได้นะพี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ มาตื่นแต่เช้าๆ มาต่อเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาลุ้นเบิ่งบาดนี้ สิมีสิได้บ่ เมื่อคืนนี้ก็พอได้ใส่เบ็ดกบ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ เพราะว่าถ้าเฮาตื่นสวยแล้วกบมันสิหลุดเนาะ โอ้ ประมาณซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่นะ ยังเต้นอยู่เลย เหยื่อเพิ่นก็ยังเต้นดอกๆ อยู่ กบบ่กินเนาะ ตื่นแต่เช้าซื่อๆ เด้ เบิ่งตัวนี้ นี่ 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 นี่เต้นดอกๆ อยู่พี่น้อง โดนแล้ว มาตอนเช้า บ่ได้อันถือถุงมาเลย ตอนเช้ามีแต่มาเกาะเอา เก็บเบ็ดเลย เกาะเก็บเบ็ดเลยตอนเช้า ไปลุ้นต่ออีก ใส่ คันนี้ บ่ถือคันนี้กะ คันนี้เกลี้ยงเลยคันนี้ รอด หลุด ถืกอยู่ครับ หลุดไปเลย สงสัยกบสิใหญ่ตัวนี้นะ เมื่อคืนนี้ก็หลุดคันนะ นี่ หลังนี่คือสิโดนอยู่ คันเบ็ดตีนนั่นแหละ นี่แม่นอีหลีพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ นี่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ถ้าตัวใดมันกินเนาะ มันกินคักแบบมันเกาะปากตัวริมเทิงนี่กะสิอยู่ กบ ถ้ามันเกาะริมมันข้างล่างนี่ครับ มันเป็นริมปากบาง หลุด หลุดแต่เมื่อคืน ไป ตามไปอีกพี่น้อง ยังหลายอยู่ ใส่ จำเบ็ดก็บ่ได้เด้อนี่ ถ้าเห็นมันเต้นพู้นแหละ โอ้ย หลังนี่ บ่ถึก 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 กบบ่มีบ่ ใส่หม้ออยู่แท้ บรรยากาศยามเช้าๆ ออกสิเย็นๆ แหน่หน่อยหนึ่ง บรรยากาศแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ออกอากาศเย็นๆ บ่ถืก หลังนี้ก็ได้ หลังนี้ก็หลุดนี่ ส่วนหลายสิหลุด หลุดหลาย เพราะว่าเฮามายามตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่ม แล้วก็ปะเลย ปะจนแจ้งเลย บางเทื่อมันถืกแล้วมันก็ลิ้นเนาะ ลิ้นไปลิ้นมามันก็หลุดนะ บ่ได้มายามเรื่อย นี่ ตัวนี้ถืกแล้วน้องเอ้ย ตายบ่ อ๋อ เต้อ ใช่ของแท้นี่ ของป่าเขา ตัวใหญ่ ใหญ่ อ้าว โอ้โห หักขาแท้สิบ่นั่นบ่ บักใหญ่เลยกบ ถ้า นี่ เห็นบ่ สังเกตเบิ่งพี่น้อง ถ้ามันเกาะทางเทิงมันนี่ มันสิอยู่เนาะ เพราะว่าทางปากทางเทิงมันนี่มันแข็ง ถ้าเกาะทางเทิงสิอยู่ทุกโตเลย นี่ สังเกตเบิ่ง ถ้ามันเกาะปากล่างมันนี่ 100 ส่วน 100 เลย บ่อยู่ คือว่าปากฉีกไปเลย ไป เฮ้ย ปลาเข้าตีน ปลาเข้าตีน ปลาเข้าตีนพี่น้อง นี่ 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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 อุ้ย นี่ คำปลาเข้าตีนเนี่ย แม่นแล้วเนาะ นี่ปากเทิง ก็ปากเทิงอีก สังเกตเบิ่งเลยปากเทิง กับเกาะทางเทิงนี่ สิอยู่กับคู่โต เกาะข้างล่างน่ะเรียบร้อย บ่ได้เหลือ โอ้ มาน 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 มาเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ได้เลยพี่น้อง ตัวนี้ได้สะ หลุดตัวนี้ ป๊าด มึงนี่นี่ ขี้เหงื่อมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยตัวนี้ ป๊าด เพิ่นของอ่ะ โอ้ โอ้ เห็นนะ ของขี้เหงื่อมุ่นหมดเลย ตีนเนี่ย คือสิแม่นแหละ เอ๊ะ แม่นบ่ล่ะ นี่ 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 ปลาเข้าตีนเนี่ยพี่น้อง อ๋อ ตัวนี้ก็บักใหญ่ บักใหญ่ บักใหญ่ โอ้โห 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 นะ โอ้ โอ้ มาน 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 นี่ บ่หลุด ลอยเลย 100 เปอร์เซ็นต์กันแบบนี้นะ บ่หลุด โอ้ บรรยากาศใส่เบ็ดกบกับมันต้องแดดๆ เด้อพี่น้อง แดดอ่อน แดดเนาะ มันแดดเดี๋ยวฝนบ่ตก ออกแน่นอน เป็นพวง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ปู ไปต่ออีก ยังบ่เบิด เนี่ย ต้นข้าวตีงแล้ว ต้นข้าวตีงแล้ว สังเกตเบิ่ง นี่ นี่ โอ้ ก็ปากเทิง ก็ส่วนหลายสิหลุดหลายพี่น้องเอ้ย เบ็ดกับเบ็ดหมากน้อยเนี่ย ถ้าเบ็ดหมากใหญ่คือบ่หลุด ใส่เบ็ดหมากน้อย หลุดหลายขนาด โอ้ย มันจะปานใดกินเนี่ยเนาะ โอ้นะ หลายนี่ หลายเติบเลยเนาะ โอ้ เมื่อคืนนี้อีกเนาะ เบิด สำหรับคลิปนี้ก็หาอยู่หากินตามบรรยากาศท้องไร่ท้องนา แถวบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย ลุงใหญ่ขออนุญาตบาดคำถ่ายทำให้เบิ่งวิถีชีวิตนะ ผู้มักเบิ่งกะเข้ามาเบิ่ง ผู้บ่มักเบิ่งกะเลื่อนไปเนาะ ขอขอบอกขอบใจเด้อพี่น้อง FC ที่ให้เกียรติติดตามและให้กำลังใจลุงใหญ่มาโดยตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน ขอให้ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง